สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้จะ นำคลิปดีๆมีสาระนะครับเรื่องการทำป่าครัวเรือนนะครับให้ท่านได้รับชมกันว่าขั้นตอนการทำป่าครัวเรือนนั้น ทำยังไงขั้นตอนแรกทำอะไรก่อน สำหรับขั้นตอนแรกนะครับก็จะเป็นการ ท่านจะที่ท่านขาดไม่ได้เลยนะครับต้องเป็นแหล่งน้ำนะครับแหล่งน้ำนี่สำคัญมากนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นการเจาะบาดาลขุดสระน้ำเพื่อเก็บน้ำไว้นะครับ การสำหรับแหล่งน้ำนี่จะเป็นสิ่งที่สำคัญในการทำป่าครัวเรือนนะครับ เมื่อท่านมีแหล่งน้ำแล้วนะครับสถานที่กักเก็บนะครับหรือการนำส่งน้ำหรือเอาไปรดน้ำเนี่ยท่านจะทำกันยังไงนะครับเมื่อท่านมีสถานที่กักเก็บน้ำแล้วนะครับแหล่งพลังงานนี่ก็สำคัญนะครับถ้า บางบ้านเนี่ยจะไม่มีระบบไฟฟ้าเข้านะครับก็ใช้ระบบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับแต่ของผมนี่ก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการเตรียมพื้นที่นะครับพื้นที่นี่ก็ โดยการไถสักสองรอบสามรอบนะครับอย่างของผมมีรถไถเองก็ไถอยู่ประมาณสักสองรอบสามรอบนะครับไถเพื่อ ไม่ให้หญ้ามันขึ้นนะครับ หลังจากที่เราเตรียมพื้นที่แล้วนะครับก็เอาพืช ต่างๆนะครับที่เราจะจะปลูกอยากจะกินอยากจะรับประทานอยากจะใช้อะไรต่างๆเนี่ยเอาไปปลูกลงไปนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับแปลงนี้ยังไม่ได้ถ่ายไว้นะครับตั้งแต่เริ่มกระบวนการในการ ปลูกนะฮะอันนี้ปลูกไว้ก็ประมาณสัก หนึ่งปีได้ครับหนึ่งปีอันนี้คือเมื่อก่อนจะเป็นที่โล่งๆแห้งแล้งนะครับไม่มีไม่มีพืชผักอย่างนี้นะครับ ก็ พอมาปรับปรุงตัวนี้นะครับเดี๋ยวในรายละเอียดลึกๆลงไปใน ป่าเนี่ยคำว่าป่าครัวเรือนเนี่ยมันมีอะไรบ้างในนั้นนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะทำ ป่าครัวเรือนนะครับก็ติดต่อสอบถามได้นะครับว่าขั้นตอนการทำทำยังไงบ้างแบบไหนยังไงนะครับหรือเข้ามาศึกษาดูงานได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับในรายละเอียดต่างๆ ที่อยู่ในป่านั้นเดี๋ยวผมจะนำเสนอในคลิปต่อๆไปนะครับให้ท่านได้รับชมกันนะครับต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับผม